เมื่อวานนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติยกมาทั้งกองทัพเลยนะฮะทั้งผบตรคนปัจจุบันซึ่งก็จะเป็นอดีตไปในอีกสองวันข้างหน้านี่นะฮะแล้วก็ว่าที่ผบตรมากันครบผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโน่นนั่นนี่ แล้วก็อธิบายความอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะครับมีชาร์ตมีแผนภูมิมีรูปภาพอ้างว่าเป็นพยานหลักฐานครบถ้วน การที่เจ้าหน้าที่กล่าวอ้าง บอกว่าเนี่ย เหตุระเบิดมันเกิดมาจากแรงจูงใจว่า ขบวนการค้ามนุษย์ถูกกวาดล้างถูกทำลายแต่ว่าไม่เกี่ยวกับการส่งชาวอุยกูร์กลับไปนะ เพราะการส่งชาวอุยกูร์อุยกูร์กลับไปจีนเนี่ยทำตามกฎหมายทำตามขั้นตอน อันนี้ก็ต้องดูนะครับ ว่ามันจริงหรือไม่มันใช่หรือเปล่า และผมก็ไม่เข้าใจว่า ถ้ามูลเหตุจูงใจเรื่องนี้ทำให้ขบวนการค้ามนุษย์โมโหมากเนี่ยนะ ทำไมคนพวกนี้ความรู้สึกช้าครับ เก็บความโมโหไว้ตั้งปีกว่าๆเกือบสองปี ก็อย่าลืมว่า สายตาโลกที่เขาจับจ้อง เขา ตั้งคำถามนะฮะ แล้วถ้าเราไม่ชัดเนี่ย เลอะเทอะรุงรังหมดแล้วครับท่านผู้ชม